เหมือนทุกๆท่าน ผมบอกตรงเลยว่า ผมมาถึงงานวันนี้แล้ว ผมตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยทั้งที่เราก็เล่นดนตรีกันมาตั้งเยอะแล้ว อาจเป็นเพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกฮะ ใน เป็นงานแรกในชีวิตที่ผมจะจำไว้ในหัวใจของผมว่า ไม่มีวัยรุ่นเลยนะครับ สิบเอ็ดฝายพี่น้อง ถ้าปีนี้น้ำไม่ท่วม ต้องมอบรางวัลมงกุฎเพชรให้คนทั้งหมดในงานนี้ ขอบคุณนะฮะขอบคุณหัวใจสวพเก้าหนึ่งและเนชั่น ใครเป็นวัยรุ่นอยู่ส่งเสียงดังๆ เมื่อเรามาเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้
เพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ
คนดูทุกราคาบัตรโบกมือ
ฝากคำว่าสิ้น ฉันจะกลับเอารักใหม่ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้ เพื่อรอ แม้ห่างเพียงกายก็ไม่ห่างใจ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด ชีวิตฉันยังไม่มีเงิน และความรักยังเคยมั่นคง จะรักรักไม่หวนกลับคืนมา ต้องยังไปบนทางที่หินโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทานที่ผ่านมา จะเมตตาฉัน เป็นครั้งคราว ความมืดมันลึกลับ หายจะหายใจเลือตัวยังข่าวร้อน ร้องเพลงแลกเศษกัน ที่เหลือที่เหลือเป็นส่วนเกิน จะนำ ขอเสียงกรี๊ดให้กับแกนนำแดนเซอร์ท่านผอ.เขื่อนสิริกิติ์ ฉันเป็นตัวแทนความมืดมิดขอชดใช้ชีวิต ก็ทดแทนคุณท่านที่เมตตาช่วยนำพาเสียงเพลงสู่ไป เป็นเพลงโลกมืดและความหมายจะกูต้องร้องใครไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ความฟังฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ความ ชีวิตของควายขึ้นมา คำของผอ.เขื่อนสิริกิติ์ส่งเสียงกรี๊ด เลย สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ วี หนึ่ง ได้ไปแก้ไขปรับปรุงในการเล่นเสียงให้ถึงแถวหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วรวมถึงอารมณ์ที่ส่งไปมาดูว่าวีคนี้คะแนนโหวตจะเป็นอย่างไรทุกคนหยิบโทรศัพท์ iPhone จีนขึ้นมากับมือครับ โอ้โหไม่ไม่มีใครใช้ของจริงเลยไอโฟน และตอนนี้ไทยรัฐ วี หนึ่ง จะเตรียมเพลงกับหัวหน้าวงเสียเลยทุกคนอย่าสนใจครับ วี หนึ่ง ถ้าชอบกดที่ ดอกจัน สองสี่หก แปดสี่สาม สองห้าสี่ หนึ่งสองห้า หกสองเจ็ด เก้าสองหกแปด มาหน้าเวทีมาหน้าเวทีมาหน้าเวที ให้กำลังใจหน้าเวทีผอ.เขื่อนมา
ใครได้เห็นจะมัวหลงก็คิดว่าโอ้หลงติดตามสาวเอ๋ยสาวงามเนื้อ ก็ขอบอกเดียวที่ แต่ลงไหล คือป่าพันไม่อาจเลยพันไม้ ตาในอายหวานเป็นเพียง สีทองยามแสง รักใน
แฟนคลับ ที่หนึ่งส่งเสียงกรี๊ดให้กำลังใจ
ไฟแดงหรือไฟเขียว เราไม่ได้สนใจรถคาพักไว้ ไม่ใส่เกียร์เปิดใจเพื่อรับลม ให้ลมได้ลมเลียหัวใจที่อ่อนเพลีย ปลดปล่อยใจเสียเสียไปตามลม หัวใจที่อ่อนมิตรภาพ อยาก จะบอกแก ว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ อันนี้หมายถึงอนาคตนะครับตอนนี้ด้วยรักยังหนุ่มครับ
ร้องด้วยกันดังๆอีกครั้ง
ดวงตะวัน ให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจ ให้ เป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสนอ